ผมพี่น้องสวัสดียามเช้าครับผมมาดูเขาลงปลาอีกแล้วครับ อยู่ด้านหลังพี่น้องเอ้ยโนขึ้นโนขึ้น วันที่สองแล้วครับอยู่ที่สะพานหลวงปู่หงนะครับ ฝายหลวงปู่หงนะครับตำบลพิมลอำเภอปราสาทสุรินทร์พี่น้องก็ เดี๋ยวไปดูกันครับวันที่สองแล้วนะครับสองฝั่งเราจะพอได้ปลาไหมช่วงเช้าไปดูกันครับผม นี่ครับระดับน้ำก็สูงขึ้นมาเยอะอยู่พี่น้อง ช่วงเช้าของวันที่สองนะครับ คนจะน้อยแล้วครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะพอได้ปลาอยู่พี่น้อง เดินเก็บบรรยากาศเอาพี่น้องเรามีคนหมานและไม่หมาน เพราะเมื่อคืนคนก็เยอะอยู่ครับ นี่ครับเห็นไหมด้านล่างอ่ะรอยควันขึ้นหน่อยๆนั่นครับก่อไฟปิ้งปลากัน ผิงไฟหนาวครับฝนตกด้วยทั้งคืน เดี๋ยวลงไปดูฝั่งนี้กันก่อนพี่น้อง ระดับน้ำด้านบนก็ยังไม่สูงเท่าไหร่ครับไม่ต่างจากวันก่อนเท่าไหร่ครับ คาดว่าอีกหนึ่งคืนสองคืนน่าจะทะลักเข้ามาครับผม มาแบบท่วมเต็มแถวนี้หมด ก็ระดับน้ำสูงขึ้นมานิดนึง ก็ไม่นิดเท่าไหร่แล้วครับ เยอะอยู่ เอามาดูเขาได้ปลากันไหม มีลุ้นไหม โอ้ สองตัวสามตัวตัวน้อยๆครับ กำลังสาวขึ้นพี่น้อง <laughs> ว่าในโดนเนอะเอามาโชว์ผมหน่อย มีลุ้นไหมครับ <laughs> อ้าว มีลุ้นไหมพี่น้องมีลุ้นไหม เช้าๆอย่างนี้ปลาจะเริ่มขึ้นไหม โอ้โหถ่ายเลยถ่ายเลยดี ได้หลายตัวอยู่ อ้าวข้างหลังก็ได้อยู่ไอ้ยายายา เอาแล้วเอาแล้ว กล้องมากล้องมาปลาขึ้นแล้วครับ <laughs> ปลาอยากออกกล้อง ปลาอยากออกกล้องต้องรีบมาต้องรีบมาปลา <laughs> เพิ่งเริ่มถูกป่ะ แน่เพิ่งเริ่มถูกจริงๆด้วยครับพี่น้องผมกะเวลาถูกครับ กะว่าปลามันจะขึ้นประมาณช่วงประมาณนี้แหละ6 โมง เดี๋ยวปลารากกล้วยดูครับ มันไม่ใช่รากกล้วยแล้วมันรากมะพร้าวแล้วครับรุ่นนี้
ខ្ញុំតែឃើញឆ្នាំនេះត្រីនេះច្រើន
ปีนี้เยอะปีที่แล้วไม่ค่อยมีครับปลารากกล้วย อยู่มันบ้านบ้างเลย
มาเพลงមក
อ๋อ มาเจียตันปลื้มๆเลยเนี่ย หมูเพลงยุ่มบาน พี่น้องเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ นี่ว่านี่ก็ว่านี่รือเจเจริญนะ
วัด ใช่ที่เจ๊
รือเจ ปลารือเจปลารักด้วยปลาตรับ
กล้วย
อ๋อนี่ก็ตะโม
โม
เอาเพิ่งมาวัวนี่ดูเขามาก่อนพี่น้อง เขามาก่อนนู่นแต่โน่นมา
มาพร้อมกัน แต่ต้องโมมุม
บรรยากาศได้พี่น้องวันที่สองแล้วครับวันที่สอง วันแรกก็ โอ้บานดินเฮ้ย เอาละพี่น้อง ถูกทุกรอบถูกทุกบานแล้วครับอย่างนี้สนุกแล้วครับผมไม่เน้นถูกเยอะขอให้แต่ถูก
โอ้
ถ้าซื้อหวยถูกกระปริบกระปรอยอย่างนี้ก็ดีแล้วเนาะ งวดละ2 ตัวก็ยังดี
ตึงรูด
แค้นอะไรหรือเปล่าแค้นไม่ถูกหวยยังโยงไปถึงหวยอีกครับพี่น้อง ถ้าซื้อลอตเตอรี่ถูก งวดหนึ่งได้สัก ใบสองใบอย่างนี้ก็ยังดีเหมือนหวานแหกระปริบกระปรอยก็ยังดี เอามาพี่น้องลุ้นต่อไปครับ นู่นฝั่งนู้นก็แกะอยู่นู่น ใครมาสายครับไม่สนุกครับมันจะสนุกตอนเช้าๆนี่แหละ ทางนู้นยังไม่โดนโอ้ตัวหนึ่ง ปลาจะเริ่มขึ้นจริงไหมพี่น้องขึ้นจริงไหม เมียนรุ่นร้อยเมียนรุ่นร้อย ป๊าบป๊าบ มีดิ้นอยู่ไหม โอ้หนึ่งตัวสองตัวเอา น้ำหมุนน้ำหมุนพี่น้อง พี่น้องตาได้มาอีกสองสามตัวแล้วนุ่ ยาตาทำไมต้องใส่ชุดกันฝน เปียกกลัวเปียกโอ้หวานแหแกกลัวเปียก ตาบอกหวานแหกลัวเปียก เดี๋ยวเปียก เอาพี่น้องเอาสาวขึ้นมาอีกแล้วครับ มีไหมมีไหมยา
จะมือตา
ตาสวะ ตาเลยตาสวะนะ ว้าวพี่น้องจะจวดแล้วครับเฮ้ย จวดเฮ้ย ตื่นเช้าเรามาหว่านแหกัน <laughs> ฝั่งนู้นก็ขมักเขม้นกันอยู่ครับผม เก็บเล็กเก็บน้อยโอ้ปลาเริ่มมาอีกแล้วมั้ง ปลาเริ่มกระโดดแล้วครับเอาแล้วครับพี่น้อง คนก็เริ่มมาปลาก็เริ่มมา เริ่มกระโดดแล้วครับเริ่มกระโดดแล้วครับ มาแล้วครับตาโดนอะไรตาโดนอะไรสเมาสเมา
โอ้ยตาหนูดู ดู เรา ปั๊บ
มาแล้วหนึ่ง โอ้ได้หนึ่ง
มาไทย
พี่น้องปลารากกล้วยมาอีกแล้วครับเยอะมากปีนี้ ติดกันเยอะอยู่ครับ2 วันนี้เห็นได้กันเรื่อยๆครับปลารากกล้วย นี่ครับบาทนี้ได้หลายตัวอยู่ครับ หลายตัวอยู่ครับ
ตายกาละมังเลย
ปลาซิวอ้าวปลาซิวอ้าว โอ้ตาก็ได้เยอะด้วยตาเนี่ย ตาก็ดูปลาหน่อยตา
นี่วันไปเลยเฮ้ย
อู้ปลาว้าปลากินแยงปลาอะไรเลยพี่น้อง
โอ้เดินให้อย่างนี้บางคนมาเยอะแยะ
พี่น้อง3 4 5 ตัวเอา
ไม่ถูกเลย
ยังไม่ค่อยถูกครับยังไม่ค่อยถูก
ยังไม่ค่อยถูก
พี่น้องเดินไปเดินมาแต่ตรงนี้แหละครับเริ่มเข้าอีกแล้วเริ่มเข้าอีกแล้ว นี่ ปลาซิวอ้าว3 4 ตัว แต่ริเจมุ้ยให้ใหม่นะพี่ก็ เรา รักกล้วยไม่โดนรอบนี้ไม่โดนโดนทางนี้ครับ
นี่ เอาไหนรุจี
นี่ครับ ตายแล้วพี่น้องกล้วยตายเบิดปีนี้ครับ <laughs> เอาร่างมากินแล้ว
เราต้องมู
<laughs> โอ้นี่ไงปลาอะไรปลากระทิง ที่ว่าเห็นแวบๆอยู่อะไรเนี่ยนี่
จึง
พี่น้อง ปลาเหลือม ปลาลนลาย ตาโอ้โหพี่น้องเอาแล้วครับเอาแล้วครับเต็มแหแล้วครับผมโอ้โห
น้ำเลย
<laughs> ยา เช้านี้เป็นเช้าของตา เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วครับ เป็นน้ำแห่เด้อ โอ้ น้องเยอะครับเที่ยวนี้เยอะ ดูครับเที่ยวนี้เยอะเลยครับ พี่น้องปลาลูกหมู เจอแล้วครับนี่ปลาหมู ปลาลูกหมูครับ นี่พี่น้องโอ้ยตัวยาวเท่ ปลาลูกหมู2 ตัว ดูครับ สุดได้เหล้าจะเท่าวานแหแล้วได้ปลา
ครับ
<laughs> พี่น้อง เอามีลุ้นอีกแล้วมีลุ้นอีกแล้วแหนี้เอาแหนู้น3 4 ตัว แหนี้ แหนี้ ไม่สักตัวโอ้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง อ้าวฝั่งนู้นเป็นจังไดพี่น้อง เดี๋ยวจะเลาะไปดูฟากนู้นบ้างครับ ปลาเข้าไหมหนึ่งตัวแล้ว เจอไปหนึ่งแล้วครับ จะมีมากกว่าหนึ่งไหม เอาแล้วครับมาแล้วครับ หลายตัวอยู่ ปลารากกล้วยครับมาเกือบทุกรอบ ปลารากกล้วยพี่น้องมาเกือบทุกรอบเลยครับ โอ้7-8 ตัวเนาะ รากกล้วย2 ตัวนะครับรอบนี้
นี่ไม่ไปถ่ายปลาบ่อยเหรอ
เอาละครับพี่น้อง ได้เวลาของตาอีกแล้วครับ ตาจะ จวด รอลุ้นแหตานี่แหละหมัน เอารอลุ้นกันครับ มาแพ็คคู่เลยครับแพ็คคู่แพ็คคู่ แพ็คคู่เป็นจังได จวดไอ้ย่านั่นแหละครับ มันขึ้นมาแล้ว3-4 ตัว มา โอ้ตาเห็นขาวๆแล้วครับเห็นขาวๆแล้วครับ โอ้ ยา ยังหลายตัวอยู่เหมือนเดิมครับ เป็นน้ำแหเป็นน้ำแหพี่น้อง โอ้เยอะอยู่ตัวนี่ ดูเหมือนไม่เยอะมันบังตาพี่น้องเยอะอยู่ โอ้ ปลากระแยงก็มาแล้วครับ ปลาหมูก็มาแล้วครับปลาขาวก็มาแล้วครับมาทุกปลาแล้วพี่น้อง แสดงว่ามันเป็นน้ำแหพี่น้องตาซื้อแหที่ไหนตา <laughs> ทำไมแหสวะเท่ มา แหนี้ก็หมานอยู่ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย เราละร้อยกระละร้อย ฮะอย่าตั้ง2 ตัวดู อีกแล้วพี่น้องโอ้ สาวๆอย่ากรีดเด้อดู ขาวจนสะท้อนเข้ากล้องอ่ะ <laughs> กินอะไรคือขาวแท้ โอ้ยดูพี่น้อง
แล้วตรงไหนนี่
ปลาก็ขาวคนก็ขาว
ตรงนี้นะ
นี่ครับ
โอ้ยยานขวดแตกเนี่ยเหรอ
โอ้เป็น10 ตัวเลยครับผม
แหมานตัวมือนี่ แหปลาซิว
พี่น้องเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นกันสักหน่อยหนึ่งครับ เมื่อตอนมาไม่ได้ดูเดินข้ามมาฝั่งนี้เลย พี่น้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับฟ้าเริ่มเปิด ครับวันนี้วันที่19เอาดูทางนู้นเขาลงมองกันอยู่ครับ ลงมองกันอยู่มีลุ้นไหม พี่น้องมาฝั่งนี้หน่อยครับผม มาดูบรรยากาศนี่เมื่อวานเขาก็พอได้ วันนี้จะได้ไหมวันนี้นี่ไอ้ยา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  โอ้เตะโอ้ย เนาะปลาโลดลาย ปลากระทิงปลากระทิง เอ้ยปลากระทิง โอ้ปลากระทิงปลารากกล้วยปลาขาว โอ้ยพี่น้องเจอทุกปลา นี่ นี่เลยตรงนี้ก็ได้แล้วหนึ่งต้มครับผม ต้มใหญ่ๆ ย่าย่าย่า ปลารากกล้วยมาแล้ว โน่โบดติด <laughs> หายากแล้วแถมหลุดอีก เอ้ เอา
ปลารักด้วย ปลารักด้วย
พี่น้อง โอ้ยปลาสดๆครับสดๆ น้องวันนี้ติดสายใหญ่เลยครับ รอบนี้มีลุ้นไหมพี่น้องมีลุ้นไหม มีรากกล้วยให้อีกไหม ไอ้ยา ปลาขาวหนึ่งตัว
ตบตี
ปลา โอ้ยสองตัวเนี่ย เล่
ตบตี
โอ้ทุบุรี
ราบุรี
เออซองบุรีพี่น้อง นี่กำลังปลดนะครับ ปลาหลดลายครับปลาหลดลายครับ
เจเราจะไปโอ้ย ยัด เจเราจะไปโอ้ย
เอ้ เอาครับฝั่งนู้นคนก็ทยอยมาเหมือนกันครับ บางคนก็ตื่นมาหาซื้อปลาซื้ออะไรไปทำกับข้าวกินพี่น้อง บางคนเราก็ทั้งคืนครับเมื่อคืนเพิ่งกลับไปนอนกันช่วงเช้าแล้ว แต่พอได้อยู่พี่น้อง มา ฝั่งนี้ครับกำลังจะขึ้นมาแล้ว โอ้ยังได้อยู่ โอ้โห นี่ใสสวยเลยครับ น้ำเริ่มหมุนน้ำเริ่มวนแล้วครับ ปีที่แล้วเนี่ยน้ำสูงตรงนี้ยืนไม่ได้หรอกพี่น้อง เอา จวด เอาดอมดอมมองมองแล้วครับดอมดอมมองมองแล้วครับ ใส่ไม่ใส่ใส่ไม่ใส่ ปลามันขึ้นไปพักอยู่บนนั้นหรือเปล่า มาพี่น้อง จวดเมื่อกี้ครับ3-4 ตัวอยู่ เอาด่าเลย <laughs> เอายืนดูก่อนครับ ตรงนี้จะเป็นจังได จวดนู่นฝั่งนู้นก็ยังจวดจวดกันอยู่พี่น้อง เนี่ยรอดูตรงนี้เขาจะลงไหมจะหวานไหม โอ้เปลี่ยนใจ <laughs> เปลี่ยนใจไม่ขึ้น เอาไปขึ้นกันไปข้างล่างต่อเลยเอา ดอมดอมมองมองอยู่ครับ ก็พอได้กันอยู่พี่น้องนะครับ ก็เก็บกันไปเรื่อยๆครับผม นะครับก็เอามาฝากกันแค่นี้แหละพี่น้องนะครับโนอึนโนอึนวันที่2นะครับ เซียนแหก็ยังหวานยังหาปลากันอยู่สนุกสนานกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวสายๆคงจะมาอีกพี่น้อง เดี๋ยวมีอะไรดีค่อยอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับ